ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ MAI Ser Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาบอลดำนะครับทุกคน นะครับก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ บอลดำนะครับได้มาทั้งหมด5ตัวนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะเปิดได้ดีหรือไม่ดีครับแต่ ผมอยากได้เลวานดอฟกี้นะครับ ผมจะมาเปิดให้ทุกคนดูครับ10ตัวครับไป ตัวแรก เฮ้ย เท้าซ้ายบาซ่า เบอร์18ใครวะจอห์นนี่อัลบาเหรอ โอ้ เป็นจอห์นนี่อัลบานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเก็บไว้ ตัวแรกผ่านไปครับ ตัวต่อไป อิตาลี เท้าขวารองเท้าเขียวใครวะเนี่ย นาโปลีเหรอ ใครวะทรงผมไอ้ทรงนักเรียนใช่ ใครวะเนี่ย ครับ ตัวที่3จัดไป ปังปังบาซ่า ไม่อยากได้บาซ่าว่ะบาเยิร์นมิวนิกไป แมนยู เบอร์18บูโน่บูโน่ บูโน่ โอ้ก็ถือว่าดีนะครับเนี่ย ดีนะครับเนี่ยตัวเนี้ยบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับเป็นแมนยูผมก็แฟนผีนะครับทุกคน โอ้ ดีเลยแหละครับทุกคน มาตัวต่อมา อังกฤษ ลิเวอร์พูลเหรอ ลิเวอร์พูลเหรอหรือใครวะ ทีมไหนวะเนี่ย เดียโก้นะครับเดียโก้ของลิเวอร์พูลครับ มาครับตัวต่อไปครับ ตัวสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ตัวสุดท้ายดิตัวต่อไปครับตัวต่อไป มาหน่อย มาหน่อย อังกฤษ ใครวะเนี่ย จอร์จินโญ่นะครับ เชลซี ก็ตัวต่อมานะครับ ตัวที่6นะครับ ไปดูกันเลยครับว่าจะได้ตัวอะไรครับ ไป โอ้โห ไปไหนวะเนี่ย แม่งเขียวทั้งชุดเลย ใครวะ วิเชลนะครับ วิเชล ตัวที่6ผ่านไปครับ ตัวที่7ครับ ไปครับ ยาวไปครับวันนี้ อิตาลี เท้าขวา สตั๊ดเหลือง ซาซิโอเหรอ ทีมอะไรวะเนี่ย ตัวที่7ละ ตัวที่8ครับ ไป ยาวไป สเปน เฮ้ย มาดริดเหรอวะ หรือยูเวนตุสวะ มาดริด มาดริด ลูก้าโมดิต โมดิต สวย โอ้โห โมดิตมาแล้วครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ถือว่าดีเลยแหละครับ โอ้โห ผ่านไปแล้วครับ 8 ตัว เอาค้างนิดนึง สำหรับตัวที่9นะครับ ไปเลยครับ ไปเลย สเปน เท้าซ้าย โอ้ จอห์นดี้โอบาครับ ซ้ำ ซ้ำครับ ไป ตัวที่10อังกฤษ เท้าขวา เชลซี ฮาซา ไม่ใช่ครับ ซ้ำอีกแหละ ซ้ำอีกแหละ จอร์จินโญ่ มาครับ ตัวสุดท้ายครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ตัวสุดท้าย ขอแม่งเลวานมาหน่อยดิ เลวานดอฟกี้แฟ ไปละ มิเนส ก็ใครได้ตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปลงไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับ ว่าเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย